มีเงินนะอาจารย์นะให้กับจ่ายกับแซะไปเพื่อที่จะไปทำฮัจญ์นะทีเนี้ยก็อย่างที่ทราบไปครับอาจารย์นะตอนนี้ช่วงนี้โควิดก็ไปไม่ได้เงินก็อยู่ที่แซะอยู่นะครับเขาก็ถามบอกว่าเงินที่อยู่กับแซะเนี่ยเราจะต้องจ่ายซะกาตไหมครับอาจารย์
บิสมิลลาห์ อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลานบีนะมุฮัมมัด คือเรื่องนี้พิจารณาได้สองอย่าง ก็คือเงินเนี่ยนะครับเป็นเงินของพี่น้องโดยบริบูรณ์หรือเปล่า เพราะว่าเงื่อนไขของการวาญิบจำเป็นจะต้องออกซะกาตต้องมิลกุตตาม มีกรรมสิทธิ์ถือครองในทรัพย์สินนั้นโดยบริบูรณ์ทีนี้ในกรณีที่พี่น้องจ่ายให้กับแซะไปแล้วซึ่งมันคือค่าตอบแทนที่เราจะต้องจ่ายให้กับแซะที่เป็นผู้ประกอบการที่เขาให้การบริการ ในขั้นตอนต่างๆของการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ฉะนั้นที่เขาเรียกเก็บไปเนี่ยเป็นค่าประกัน นะเกี่ยวกับเรื่องของการออกตั๋วการจอง อะไรละจองสิทธิ์อะไรต่างๆนานาเนี่ยซึ่งมันเป็นค่าใช้จ่ายเบื้องต้นที่ทางบริษัทหรือกรมการศาสนาเขาเรียกเก็บจากพี่น้องงั้นเวลาเรียกเก็บไปแล้วก็เท่ากับว่ามันกลายเป็นทรัพย์สินของผู้เกี่ยวข้องที่เขาเอาไปเป็นค่าคิดค่าบริการไปแล้วตอนนี้ในกรณีถ้าพี่น้องบอกแล้วถ้าไม่ได้ไปเดี๋ยวเขาก็คืนมาเป็นของฉันนั่นกรณีที่ว่าไม่ได้ไป
ครับ อืม ครับนี่เราก็ไม่รู้
นะเขาก็จะคืนให้
จะได้ไปไม่ได้ไปไม่รู้
พี่น้องก็เรียกเขาคืนให้แสดงว่ามันไปกลายไปเป็นของเขาก่อนเพราะไม่ได้ไปมันไม่ตรงตามสัญญาเขาก็จะคืนให้งั้นในช่วงนี้มันไม่ใช่ทรัพย์สินของพี่น้องโดยบริบูรณ์เป็นทรัพย์สินที่
ครับ อืม ของเขา
ของเขารับไปเป็นของเขาเพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินการแล้ว
ครับอืม
นะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องเอามาคิด
ครับ